พอดีเราไปเจอคลิปงานแต่งของพี่เต๋อกับพี่ใหม่มาค่ะสารภาพว่ามองแต่เค้กอย่างเดียวเลยเพราะว่าน่ากินมาก คือปกติเนี่ยเราก็จะมีภาพจำนะว่าเค้กในงานแต่งจะต้องเป็นทรงสูงๆใช่ไหมคะ แล้วก็มีมีดยาวๆตัดแบ่งแขกในงาน แต่ว่าของงานพี่เต๋อกับพี่ใหม่เนี่ยของเขาเป็นเค้กทรงแบน ซึ่งเป็นบลูเบอรี่ shortcake จากร้าน S&P Cake Studio นั่นเองค่ะ นี่บลูเบอรี่ลูกใหญ่มาก ทีนี้ทุกคนก็อาจจะเอะกับชื่อแบรนด์นะคะว่ามันเป็นชื่อคล้ายๆกับแบรนด์เก่าแก่อย่าง S&P หรือเปล่า คือจริงๆแล้วเนี่ย S&P Cake Studio ก็คือเป็นแบรนด์ในเครือของ S&P นั่นแหละ และจริงๆก็ mass มาสักพักแล้วด้วย คือนอกจากเค้กผลไม้แล้วเนี่ยเขายังทำเค้กงานแต่งสวยๆอีกเพียบเลย ย้อนกลับไปในปี 2016 นะคะ ที่แบรนด์ S&P เนี่ยเขาต้องการแตกลายสินค้าของตัวเอง ให้ดูมีความทันสมัยขึ้น พรีเมียมขึ้น แล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้น ก็เลยเกิดเป็นแบรนด์ S&P Cake Studio นั่นเอง พูดตรงๆเลยนะว่านี่คือเค้กที่หน้าตา luxu มากบลูเบอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยก็คือสดหวานฉ่ำนะคะ ให้มันแน่นมาก แยมบลูเบอรี่เนี่ยก็คือหวานหอม เพราะว่าเขาก็เคี่ยววันต่อวัน ครีมชีสเนี่ยก็คือเนียนนุ่ม มาเจอกับตัว crust กรอบๆข้างล่างก็คือแบบลงตัวมาก กินทุกอย่างพร้อมกันเนี่ยก็คืออร่อยมาก สดชื่นไม่เลี่ยนเลย เนี่ยอย่างหนึ่งคำนี่คือสนุกมาก มีทั้งกรอบๆของ crust มีความแบบนิ่มนวลของตัวครีมชีส มาเจอกับความสดของบลูเบอรี่นี่คือแบบ สดชื่นอะหนึ่งคำ ใครที่อยากลองเค้ก feel งานแต่งพี่เต๋อพี่ใหม่นะคะ ก็สามารถไปกดสั่งกันได้เลยบน LINE MAN อย่างเมนูนี้เนี่ยก็คือ Blueberry Cheese Pie Level 2 จากร้าน S&P Cake Studio ตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วยนะ สามารถกดสั่งผ่าน LINE MAN ได้เลยค่ะ